วิววิว แม่บรรยากาศวันนี้ทำไมมันอบอ้าวแท้ฝนทิ้งช่วงสามวันแล้ว ก็ดี บางคนยังจมน้ำอยู่เลย ก็แล้วเราล่ะนาดอนที่ไปทำคลิปเอาสนายรู้จักไหมสนายคืออะไร กระโซ่ กระโซ่อะไรนะที่สาวลาวเขาเอาไปวิทน้ำ <laughs> ที่เราทำคลิป ไอ้ตัวนี้ยังไงตัวนี้ ตัวนี้ขาย อะไรโต๊ะ เขียนการบ้านเด็กๆไม้ไร ไม้ราคาแพงไม้กันเกลา นี่นะ ทำเองกันเกลาล้วนเอาอย่างนี้ดีกว่าใครสนใจ ขาย <laughs> แล้วพาไปดูอะไรอีก พาเพื่อนๆมาช่วยดูการทำบันไดไม้ไผ่ <laughs> ตีตะกี้เอง ตียังไม่ลงรอยหรอกยังไม่ได้ตีตะปู ก็แค่เอา มาให้ดูการทำงาน ถอดเสื้อนะเนี่ยถอดเสื้อถอดกางเกงออก <laughs> เพราะว่ามันอบอ้าว เสร็จหรือยังยังยังไม่เสร็จ เพียงแต่เรา ให้มันเข้า เข้าระบบเข้ารอยเข้ารูมัน เสร็จแล้ว ไก่ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็คือไม้แรงแบบบ้านๆสองไม้แรงสามไม้แรงไอตัวเหล็กไม้แรงเหล็ก นี่นะ ตั้งเอาไว้แล้ว กี่ขั้นล่ะ เจ็ดขั้น ขายไหมล่ะจะไปซื้อขาย <laughs> ก็ขายเหมือนกันเลยถ้าใครสนใจมาที่บ้าน บ่ถ้าสนใจอันยาวอันสั้นก็ ก็ปรึกษาเราเดี๋ยวเราจะทำให้ ว่างๆ ไอ้ตัวนี้นี่เนี่ย ดูรอยเขา นั่นๆครกที่สุดยอด ตัวนี้เลยนี่นี่นี่ดูอ่ะ การใช้งานนี่ เอานะ ไอ้ตัวนี้ไม้ไผ่อยู่หลัง บ้านเราอยู่นู่นนู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้น ดูยอดมันนะสินู่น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  ไอ้ตัวนี้ไผ่ ทำไม้หนีบไก่ดีซะแล้วก็ ทำบันได ก็จะดี ไอ้ตัวเหยียบมันเนี่ย เราเอาเฉพ เอาเฉพาะโคนมัน ไหนมาดูตัวอย่างที่โคนมันเป็นแบบไหน นี่ไอ้นี่ตัวอย่างที่เรา โคนมันก็จะมีความตันนี่ ไอ้นี่มัน หลายเดือนแล้วนี่ ไอ้ครั้งก่อนที่เราขายไป ขายบันได นี่เอาเฉพาะโคนมัน ก็จะมีความแข็งแกร่ง จะมีความคงทนที่เหยียบมันนะ เอาละ เสร็จไหมล่ะวันนี้มันต้องเสร็จแต่ว่าเราทำแค่นี้ ให้มันปรับตัวก่อนตากแดดให้มันแห้งปรับตัวเสร็จแล้วเราก็จะตีตะปูใส่กาวแค่นั้นเองมาเอาได้เลยถ้าใครสนใจแตนแตนแตนแต่แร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 นบันไดจ้าบันไดไปขึ้นสวรรค์